เออไม่ให้เล่นผีแล้วอ่ะผีมันไม่ยอมให้เล่นฟรีแล้ว
เชื่อฉันเถอะ ฉันรู้ว่ากำลังทำอะไร
หมด หมดไปแล้วหมดโปรแล้ว
หมดโปรแล้ว
ผีไม่ให้เล่นฟรีแล้ว
อย่างว่าแหละ
ก็รับก็รับรับจะได้ตัว บอกรับของรางวัลอะไรจะได้ตัวไม่รู้ รับผลพาอะไร รับผลพาอะไรรับให้หมดแล้วแหละมา
เออกำลังรับอยู่กำลังรับอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่ถึง
นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
โอ้โห เจอผีเลยอ่ะเออเจอผีเลยอ่ะ
มันจะเก็บไปหมดเข้าเก็บก่อน
ฉันเป็น Jump Master ก็ควรอยู่แล้วโดยไม่ต้อง
อืม เสียงรีเลย์ดีจัดเลย
ลงตรงไหนวะ
ไปดูตรงนี้กันไหม
ดีป่ะ
เสียงรีเลย์ดีจัดเลยอะ <coughs> อืม
คิดว่ามีอะไรตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
กูเห็นทำคลิปเสร็จเมื่อกี้มึงอะ
เออใช่ลงไปแล้วเมื่อกี้ วอลโรบอทใช่เดี๋ยวเกมนี้จะลงแต่เกมนี้จะลงพรุ่งนี้เช้า
เฮ้ยเขาว่ามีคนมาแล้วเนี่ย
จริงเหรอ ฆ่าให้หมดเลยโอ้โหกลัวอะไร
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ย
safe zone กำลังยิง
เนี่ย
เฮ้ยเสียงยิงกันแล้ว
กำลัง reload
เฮ้ยมีรอยเท้ามึงเนี่ย
ไหนมึงอยู่ไหนมึงสีอะไรเปล่า
นอกศัตรูอีกราย
เฮ้ยยังยังไม่รู้ใครยิงใคร
ตีน้อยสีอะไรสีส้มเหรอ ตีน้อยยิงกับใครไม่รู้ตีน้อยเออไม่รู้ใครยิงกับตีน้อยป่ะ
มันดาวแล้วเนี่ย มีดาวแล้ว
มีคนอยู่ตรงนี้
ติดตัวอยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่เป็นคนล่อล่ออย่างวะ
เออวะ
ฆ่าคนได้ แต่เท้าใกล้ไอ้รัง
เฮ้ยใครสไลด์แบบเลยโอ้หมดเลย
นี่มัน
ไอ้เสือไอ้ส้มนี่เร็วเร็วจริงๆเลย เฮ้ยมีรอยเท้า
อ๋อนี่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 
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
อยู่นี่นี่ อยู่นี่อยู่นี่
ไหนวะไหนวะ
อยู่ในรองเท้านี่
กำลังโดนยิง
อ้าว
เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
เนตพร้อมแล้ว
ออกมาสิ กำลังเข้าไปสองคนไก่ตี
กำลังโดนยิง
ไหววะ
อยู่ในบ้าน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 
ระวังตาย
โอ้โหลุมกันขนาดนี้
เฮ้ยปืนที่ขอ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ดูกระสุนปืนในนี่เอาเปล่า
นี่
เฮ้ยมีคนยิงมียิงมียิงมียิง
กำลัง reload โอ้ไม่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 
เฮ้ยเฮ้ยไกลไกลไกล
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เรียบร้อย โอ้ยปืนนี้ดีดว่ะ
มันเอาแรมเพศ
มิราฉันพบกระสุนลูกซอง
เอ้ย ยิงกันไปก่อนนะ
กำลัง reload
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
เฮ้ย
อะไร
กำลังยิงต่อสู้ฉันเป็นผู้นำสถิติสังหาร
ไป
มึงอย่าร้องสิกูตกใจ
พวกเขาควรจะอยู่ห่างให้พ้นทางของฉัน
ยังไม่ทันได้อะไรโดนยิงเข้าไปอย่างเงี้ย
safe zone อยู่ใกล้ๆแล้วและเรามีเวลา
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้ยชาร์จก่อเสียงดังจังวะใครชาร์จก่อเสียงดังจังวะ
ฉันควรชาร์จเกราะเพิ่ม
เดี๋ยวกูจะไปชาร์จไอ้นี่ก่อน ขานกระดึกกระดึกอยู่เนี่ย ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีไปไหน
ศัตรูอยู่ใกล้
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะมีศัตรูอยู่ใกล้
เฮ้ย sniper ม่วงว่ะน่าสนใจเปล่าวะ
sniper ต้องใช้ซุ่มยิงเอ้ยแหลมเพลงอันนี้ชอบ
มี care package กำลังส่งมา ๆกำลังรักษาอยู่
เออเนี่ยปืนเนี้ยชอบสีเขียว
ของของมา
โอ้กระสุนเขียวมีแปดลูกเองอะใครมีกระสุนเขียวเข้มเยอะไหม
เปิดใช้ ไร้
เกมใช้อยู่
โย่ฉันยิง
เฮ้ยเฮ้ย
พัสดุได้
ใครทำอะไรวะน่ะหน้าแปลก
กำลัง reload
เฮ้ย
ส่งพัสดุถูกสอยแล้ว ทีนี้มาดูซิว่ามีอะไรที่ฉันใช้ได้บ้าง
ๆแบ่งมั่งดิ
เจอแม็กเพิ่มความจุกระสุนพลังงาน
เอาอะไรก็
ฉันมีกุญแจ
กระสุนส้มมีเปล่าวะเปล่ากระสุนส้มมา
กระสุนต้องใช้อยู่
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวลสาม
เริ่มสร้าง item กำลังมานะ amigos
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เอส เอ็ม จี ตรงนี้ อาวุธ
ล่วงล่วงล่วงเฮ้ยไม่ใช่ครับมี sniper ยิงนู้นด้านหลัง
ศัตรูกำลังมองคุณอยู่ เจ้าไพรออกมาแล้ว
ล่วงล่วงล่วงโอ้โหจะตาย
ยิงใส่ฉันงั้นเหรอ
จะตายจะตายจะตาย
ข้างหลังข้างหลัง
ไหนวะ
กำลัง reload ฉันลุยแล้วนะ
ล่วง
ผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ ฉันรู้สึกดีจริง
เป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย ตัดไปเท่าไหร่แล้ววะน่ะ
พี่
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ปืนนี่ดีเนี่ยเอสอะไรเนี่ย แต่กระสุนเขียวอะ
กูได้ปืนดีแล้วกูได้ปืนดีแล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันกำลังช็อตเกราะ เฮ้ยตีน้อยมันวันนิ่งอย่างวันตีน้อยไปไหนวะ
โอ้ยิงไปแค่สี่ตัวไอ้ตีน้อยยิงน้อยกว่าพวกเปาไว้เนี่ย
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 มีขิงกันด้วยเว้ย
เพราะเพราะมันขึ้นว่าคุณคุณไอ้ตีผู้นำ
เฮ้ยแรมเพจแรมเพจใครไม่มีแรมเพจวะ
อยู่ไหนแล้วเพจอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่
มีคนอยู่ตรงนี้
เฮ้ยไม่มีกูดูแล้วไม่มีนี่หว่า
ไปสำรวจทาง
มีมีมาที่เนี่ยในกล่องเนี่ย
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้
ส่งไปนะ
มีกล่อง มีพานลูกซองตรงนี้
กูรู้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูบอกเนี่ย
รู้หมดแล้วนี่
พานท้าย sniper ตรงนี้เลเวลสาม ฉันกำลังมีกระเป๋าตรงนี้เลเวล
ดูเลยดูมาดิ
มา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 นี่กล่องนี้กล่องขวานี่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออนี่ก็มีเนี่ยเออนี่ก็มีเนี่ย
มี
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครยิง
ตรงนี้เลเวลสาม
เฮ้ยเอาเอากระสุนต้มเปล่า
กำลัง reload มีโล่น็อกดาวน์
เอาไม่เอาแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว
เลเวลสาม
มาหาตีก่อน
ทิ้งแล้วนะเนี่ย
หาตีก่อน
ตีไปเปิดร้านค้าเลยไกลจังวะ เปิดร้านค้าอะไรไม่
มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
เฮ้ยเดี๋ยวไปสามเลย เปิดมันจะไปวิ่ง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  เอาเวลสาม
เฮ้ยมีของดีนี่หว่า
โอ้จีไปไกลเกิน โอ้ถึงว่าตาย
เฮ้ยพูดกับลูกอย่างนี้ได้ไง
กันอยู่นะ
ก็ดูที่ไปทะลุเนี่ย
คุณคิดว่ามีอะไรตรงนี้
แล้วนี่ขึ้นขึ้นที่โหนี่ลัง
ฉัน
ไหนไหนตรงไหน
นิดหน่อย
รอกูด้วยขึ้นไม่เป็นเออกำลังไป
กูเนี่ย
กระสุนลูกซองตรงนี้
กำลังชาร์จ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม
โอ้มันเปิด ไกลเหลือเกิน
โอ้เสียง แล้วแล้วมันไม่ใส่หูฟังเลยนะเสียงมันลั่นเลยไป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 
ไปนะ
ฉันเปลี่ยนใจใช้กรอบ
ขึ้นก่อนกูวิ่ง
โอ้แล้วไม่เปิดไกลจังเลยมีก่อนเลเวลสามอยู่นู่นด้วย
วิวัฒนาการ
ไปที่ม้ากันนะ
แล้วทำไงอ่ะสูงขนาดนี้แล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวมันก็เหินไปแล้วก็ร่อนไปสิ ร่อนหลบหลีกไป เข้าไปในรูนี่
รู้ไหน
เดี๋ยววิ่งมาเนี่ย
ในอุโมงค์เนี่ยเหรอ
ไหนตี
อ้าว
ไปตีมันได้กุญแจไปจากไหนวะ
เฮ้ยรู้ไหนเปล่าวงมาแล้ว
เอาข้างหลังขึ้นไปไป
รอบที่สอง
ลงมาตรงนี้สิ
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ตรงไหนวะ
ไอ้ตีไปหามาสิ ใต้อุโมงค์นี่ เนี่ยทางลงนั่นแหละ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออกล่องม่วงกล่องม่วงตรงนู้นน่ะ กล่องม่วงไปไปเอามาไอ้กล่องม่วงไม่เห็นเนี่ยนะ กล่องม่วงไม่ เอ๊ะ เดี๋ยวเปิดร้านค้าให้เดี๋ยวเอากล่อง เอาเปิดเปิดเลยนี่ดิ
ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคน
เออไปเปิดกลางไอ้นี่นะ
มาเปิดในวงเนี่ยนะ
นี่นะตาม
โอ้โหมีแรมเพจมีปืนมีแล้วหมดเลย
ตามตามมา
โอ้ย
มีกล่องเสบียงเปิดอยู่ตรงนี้
ไป
ฉันเปลี่ยนใจแล้ว
ลงมา
มีกล่องเสบียงเปิดอยู่ตรงนี้
ไม่ได้อะไรเลยกล่องเสบียง
กำลังรักษาอยู่
เออบาดเจ็บสาหัส
เกาะม่วงดิ
ทำไงต่อเราทำไงต่อ
เอาวงดิ ยังมีวงอยู่เลย เออ ทำอะไรที่ไหนมา ไปวิ่งตามมา
วิ่งตามมา
ไปจอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนขึ้นรถไฟยัง
sniper ตรงนี้เลเวลสี่
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
ไฟก็มาจอดม่วงด้วยไอ้หลังมาก็ม่วงดิ
ไหนอะ
ขึ้นมาทั้งขึ้นมาตามทางบนนี้ดิ
มีกรอบวิวัฒนาการตรงนี้
ไปเกาะทอง
เลเวลสาม
เกาะทอง
เดี๋ยวก่อน
ขึ้นยังไงวะเนี่ยกูมานี่แล้วเนี่ย
มาไหนวะ
ข้างบนนี่เหรอ
คุณต้องเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับฉันเพื่อไม่ให้ทันวง safe zone
มึงอยู่ไหนอะ
เนี่ย
ใช่
กำลังจะออก
รถไฟออก รถไฟออกแล้วมึงขึ้นรถไฟไม่ทันหรอก
สถานะความจุกระสุนพลังงานตรงนี้
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่เป็นน่ะ
ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
อะไรมันวะ
ไกลออกยังอะ
ไปแล้วปล่อยมัน
เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับฉันเพื่อ
นี่ไงกูมาแล้วนี่ไง
โซนถัดไป
ปล่อยมันไปแล้ว อ่ะ
Jump drive ออกมาแล้ว
เออแล้วก็วิ่งไปดิ อ้าวหายตัวหลอกไอ้ตีน้อยหายตัวหลอกกูอีกแล้ว กูจะหาเจอไหมเนี่ย
วง วงอยู่ไกลเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
วง safe zone ถัดไปอยู่ไกล
เฮ้ยรอยศพอยู่ตรงนี้ด้วยยิงกันตรงนี้เนี่ย
แน่
ขับรถไปไม่ได้เหรอ
ยิงได้ไงนะ
ขับรถไปไม่ได้เหรอ
กลับไปได้
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้มีคนมาหมดเปิดหมดเลยเนี่ย
มีใครต้องการกระสุนพลังงานไหม
เฮ้ยเหลือกี่คนวะเนี่ยเหมือนจะตึงนะเนี่ยอยู่ในวงแล้วนี่เฮ้ยนี่วงสุดท้ายปะเนี่ย
ยังหรอก
ฉันกำลังรักษาตัวอยู่
เฮ้ยได้ยินเสียงยิงกันตรงไหนวะ
ยังไม่ได้ยิงเลย เอาปีนที่ลูกช้าอีกแล้ว
มีศัตรูทางนี้
เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงรอยเท้า ไอ้ตีน้อยนี่ว่ะ เฮ้ยเสียงยิงกัน
กำลังโดนยิง
เฮ้ยโดนยิงข้างหลังเลยเฮ้ย
ต่อสู้
นกแล้วหนึ่งราย
ไอ้ตีน้อยยิงน็อกแล้วไอ้ตีน็อกไอ้
ใครยิงข้างหลังวะ
กำลังชาร์จ
ตีน้อยยิงน็อกแล้ว
หรือครับ
อ๋อข้างบนนู้นนะ
ไหนว่าไม่เห็นกระสุนวะ
ไปทำมาเลยทำมา
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้วกำลังยิง
โอ้ยิงไม่โดนเลย
มี Phoenix Kit ตรงนี้คนที่ไหน
คุณตกเป็นเป้าของพวกเขา
ล่วงหนึ่ง
กำลังยิง
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เรากำจัดแชมเปี้ยนแล้ว
อ้าวตายแล้วอะไรวะโอ้โหยิงไม่โดนเลย
เป็นคนที่สามทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว
โอ้โหแชมป์แล้วว่ายิงไม่โดนเลยอ่ะ
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมา ฉันชอบสิ่งที่ได้ยินนั่นนะ
สุดยอด
เฮ้ย
โยมีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมาสู่พื้น
รู้แต่ damage ตีเยอะกว่า
ยิงไปสองตัวเอง
เรื่องอย่าง ตีบอกแล้วตีที่หนึ่งมันจะไปตายที่ไหนก่อนแล้ว
เออว่ะ
ตัวสองตัวสุดท้ายตีที่หนึ่ง เหรอ เออ
เฮ้ย level up แล้วว่าได้ skin ปืนอีกแล้วอ่ะ
จำไอพีได้ไอพีตัวสุดท้าย ใช่มันจะขึ้นว่า เรากำจัดถึง